Are you lonely? I can help.
อ่ะ เมื่อกี้มีคนถามเรื่องไอ้นี่ถูกปะ meta อันนี้คือ tier list ที่อัปเดตล่าสุดนะครับ มาทำความเข้าใจกันนิดนึงเพราะจะขอเวลาอธิบายประมาณไม่นานนะครับ
ครึ่งชั่วโมง
Top lane นะครับ เป็น top lane ตอนนี้ top lane ที่เก่งและโหดที่สุดน่าจะเป็นโอลาฟนะครับ ก็คือตัวซ้ายสุดที่เป็น 2 ดาวเลยมัน broken นะครับรองลงมาก็คือกาเลนถามว่าถ้าเราเจอโอลาฟแล้วเรา pick กาเลนไม่ทันเนี่ยเอ้ย ถ้าเราเจอโอลาฟแล้วเรา pick โอลาฟไม่ทันเราทำไง หยิบกาเลนไปสู้นะครับ การสู้กับโอลาฟคือต้นในช่วงต้นเกมจำไปว่าต้นเกมอย่าไปบ้าบวกกับมันเด็ดขาด เพราะ damage โอลาฟในช่วงต้นเกมจะล้นมาก และทำให้เราเนี่ยแพ้ fight แพ้แบบการสู้1-1กับเขาอะได้ง่าย ๆเลย ถ้าโอลาฟฆ่า top lane เราได้ในช่วงต้นเกม จะทำให้โอลาฟส่งผลแย่ในช่วงกลางเกมไปแบบในช่วง team fight มากๆครับ เพราะเขาจะสามารถวิ่งเข้า fight ได้อย่างอิสระ เพราะฉะนั้นเจอโอลาฟใจเย็นๆ เพราะเดี๋ยวโอลาฟมันจะหงุดหงิดแล้วมันจะวิ่งไปเลนอื่นหรือไม่มันก็จะวิ่งไปไหนป้อมเราเองเว้ยเชื่อป๊อต โอเค jungle ตอนนี้ jungle ที่ที่สุดก็คือชินเฉา เพราะว่าตัวละครสเกลมันชนะทุกตัวเลย gank เร็ว มี regen มี CC มี slow มีครบ ครบเครื่อง มี ulti ที่กันการโจมตีระยะไกลได้ ตอนนี้ชินเฉาเลยกลายเป็นแชมเปี้ยนที่ perfect ที่สุด รองลงมาคือลีซิน ลีซินถามว่าทำไม ลีซินมันเร็ว มัน gank เร็ว มัน gank ได้ไว แต่ต้นเกมอย่าไปเผลอ trade กับชินเฉาเด็ดขาด เพราะเราจะตายเอง get อะ get เนาะ mid lane mid lane จริง ๆ เล่นได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็น A ถึง B A B C เนี่ยเล่นได้หมดเลย เฮ้ย C C C ไม่แนะนำ <laughs> S A B เล่นได้หมดเลย ตัวที่ปอนแนะนำก็คือตัวฝั่งนั้นเลยเนี่ยเซตอาริโอเลนาแล้วก็แอนนี่เซตจะชนะ mid lane ที่เป็นขาตายเกือบทุกตัว แต่เขาจะแพ้พวกอาริแพ้พวกแอนนี่ที่ใจเย็นๆแอนอาริจะชนะเซตจะชนะโอเลนาได้ แต่จะแพ้แอนนี่โอเลนาจะเป็นตัวที่ชนะพวกแอนนี่ได้ ชนะพวกลักได้ ถ้า position ดีๆนะ แล้วก็เป็นตัวที่ fight เก่ง แอนนี่จะแพ้ลักอีกทีหนึ่ง เห็นปะมันเป็น loop ชีวิตอะครับ มันเป็น loop ชีวิตอะแอนนี่จะไปแพ้ลักที่อยู่ tier A อย่างเงี้ยไปแพ้ฟิตอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าเจอคนเปิดแล้วเล่นเป็นๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ให้ใจเย็นๆนะฮะเราต้องดูดีว่าเวลาเราจะเล่นเราต้อง pick ตัวอะไร carry ถ้าเลือกได้แนะนำให้เลือกเอสเรียวก่อนเอสเรียวคือ broken meta ตอนนี้เอสเรียวทำให้ carry เสียสมดุลทำให้จิงตก meta ทำให้แอดเล่นไม่ได้ เพราะแอดวารัสเวนรีด damage ช่วงต้นเกมไม่ทันเอสเรียวทำให้พวกนี้ต้องรอไปเกิด late game หมดเลย ซึ่งในเกม rank สูงเขาจะไม่มีใครยื้อถึง 20 นาทีกัน ถ้ามันไม่ตึงจริง ๆ อย่างมาก 12 นาที 15 นาทีจบแล้ว ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเกิดไม่ทันเว้ย เออ เพราะฉะนั้นตัวที่เจอถ้าเจอเอสเรียวตัวที่เราจะเลือกมาเคาน์เตอร์ที่ดีที่สุดก็คือจินที่กลายมาเป็น S tier ที่พอดให้มาเรามาคือฟอร์จูน ถ้าจะเอายื้อแล้วรอลุ้นหน่อยก็จิงอะประมาณนั้นนะฮะ ส่วน support ตอนนี้ meta support มันได้พังไปอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะมีด็อกแดกครับ ตัวหุ่นยนต์กระป๋อง 2 ดาวของเรา มันทำให้ meta support เสียหมดเลย ด้วยความที่unbalance ของมันนะฮะ แต่ว่าคาดว่าแต่เขาคงจะต้อง nerf อะไรสักอย่างของมันนั่นแหละ โซน่าถามว่าทำไมยังเป็น S อยู่ โซน่าถ้ารอดพ้นจากช่วงต้นเกมมาได้แล้วเข้า fight โซน่าเป็น support ที่โคตรดีที่สุดเลยนะตอนเนี้ย เพราะเร่งจังหวะทีมได้boost damage ทีมได้สร้างเกราะทีมได้ และทำ stun ฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าเล่นโซน่าเป็น โซน่าจะเป็นตัวคลุกคลิกในวง fight อันนี้พูดถึง meta ที่ยังไม่รู้ว่าเซราฟีนกำลังจะมานะ เออ โซน่าคือตัวที่น่าสนใจมาก แต่ว่าถ้าเจอบิดแข้งแนะนำให้หยิบราม หรือไม่ก็หยิบอลิต้าไปสู้ ถ้าเราคิดว่า skill play เราถึง และ skill แม่นพอหลบ skill ได้พอหยิบลักไปสู้ หยิบนามิไปสู้ ส่วนโซน่าเราต้องมั่นใจว่า carry เรายืนได้ในช่วงต้นเกม การที่เขาบอกว่าเฮ้ยโซน่ามันโดน nerf เรื่อง mana ไปแล้วไม่จริงนะ ปัจจุบันปอดเล่น build Tear ชิ้นแรกเลย แล้วมาเล่นได้ ตามนั้นนะครับ อ่ะหมดคำถามเล่นต่อ